ผมในนามบริษัท Global Connections จำกัดมหาชนนะครับสมชายคุลีเมคินกรรมการ ประธานกรรมการบริหารนะครับแล้วก็ทางขวามือผมคุณประวิชยาหันสกุล
สวัสดีค่ะ
ผู้อำนวยการฝ่ายดูแลด้านการเงินและบัญชีนะครับ ทางซ้ายมือผมคุณพรพิมลต่อไพบูลย์จะเป็นเลขานุการบริษัทนะฮะ ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่สละเวลามีค่ามาร่วมงาน OppDay ของทางบริษัทนะครับก็ครั้งนี้ก็เป็นน่าจะเป็นครั้งที่14หรือเปล่า เราเข้าตลาดมา5ปีครึ่งนะครับก็วันที่6ธันวาคม 2548 ก็ร่วมงาน OppDay มาทุกไตรมาสนะครับยกเว้นไตรมาสเดียวที่เราเชิญนักวิเคราะห์ไปที่บริษัทของเรานะครับ ก็ยินดีต้อนรับครับแล้วก็ขอบคุณที่มาร่วมงานผมจะเริ่มเลยนะครับ ครับก็วันนี้เราจะมีเรื่องของ Company Overview นะครับแล้วก็จะมี พลาสติกแล้วก็ Petrochemical อุตสาหกรรมพลาสติกแล้วก็ปิโตรนะฮะภาพรวมนะครับแล้วก็เป็นผลประกอบการของไตรมาส 2 ของปีนี้ แล้วก็จะมีเรื่องของ การเปรียบเทียบนะครับมูลค่าของบริษัทกับบริษัทข้างเคียงที่มีอุตสาหกรรมใกล้เคียงกันหรือสามารถเทียบเคียงกันได้ แล้วก็จะมี IR Report แล้วก็ Investment Highlight แล้วก็จะมีเรื่องของถามตอบนะครับ ถ้าระหว่างพูดคุยท่านใดอยากถามก็เชิญได้เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็น ความเป็นมาของบริษัทนะครับว่าเราก่อตั้งขึ้นมาเมื่อปี 1994 นะครับถึงปัจจุบันก็ประมาณ 17 ปีนะครับโดยผู้ก่อตั้ง 5 คนผมเป็น1ใน 5 นะครับแล้วก็ปัจจุบันทั้ง 5 ก็ยังร่วมกันบริหารอยู่เป็นกรรมการบริษัทอยู่นะครับ เราเริ่มจดทะเบียนปี 1994 แต่ดำเนินการจริงๆปี 1995 ด้วยทุนจดทะเบียน 2 ล้านบาทแล้วก็มียอดขายที่ 76 ล้านนะครับบริษัทก็เติบโต อย่างสม่ำเสมอมาโดยตลอด จนมาถึงปี วันที่ 6 ธันวาคม 2548 หรือปี 2005 เราตัดสินใจ เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับก็อยู่ในตลาดใหญ่แล้วก็อยู่ในกลุ่มปิโตรเคมีนะครับ บริษัทเราปัจจุบันนี้ เป็นตัวแทนจำหน่ายของผู้ผลิตชั้นนำของโลกในด้านพลาสติกและปิโตรเคมี 27 บริษัทนะครับเดี๋ยวจะมีรายละเอียดต่อไปนะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่แล้วทั้ง 27 บริษัทเนี่ยก็จะมี ขนาดหรือว่า จุดเด่นในด้านของการผลิตอยู่ใน1ใน3ของโลกหรือว่าของภูมิภาคหรือของประเทศไทยนะครับ โดยลักษณะธุรกิจของ GLOBAL ก็จะเป็นลักษณะของผู้แทนจำหน่าย แต่เรามองตัวเองว่าเราเป็นมากกว่าผู้แทนจำหน่ายนะครับไม่ใช่มีเพียงคลังสินค้าเก็บแล้วก็โชว์รูมหรือว่า แค่บรรทุกของจัดส่งให้ลูกค้านะครับเราเป็น Total Solution and Service Provider ในนิยามอันนี้เดี๋ยวจะมีขยายความต่อไปนะครับ ยอดขายของเราจนถึง สิ้นไตรมาส 2 ครึ่งปีนะครับก็เปรียบเทียบ จะมี year to year เนี่ยก็จะโตขึ้นในเรื่องของมูลค่าอยู่ 3.8% ในเรื่องของปริมาณก็ลดลงเล็กน้อย 1.7 กว่านะครับ แต่ถ้าเทียบ Q on Q จะลดลงกว่าไตรมาส 1 ไตรมาส 2 จะมีการชะลอตัวพอสมควรนะครับในด้านเรื่องของวันหยุดที่มีค่อนข้างมากในเดือน เมษายนแล้วก็พฤษภาคมแล้วก็ประกอบกับการชะลอตัวของอุตสาหกรรมในเรื่องของยานยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์จากผลของสึนามิที่ญี่ปุ่นด้วยแล้วก็ผลของเศรษฐกิจชะลอตัวในยุโรปนะครับ ในรายละเอียดเดี๋ยวจะคุยกันในเรื่องของผลประกอบการต่อไปนะฮะ อันนี้จะเป็นภาพแสดงให้เห็นถึง การดำเนินธุรกิจในอุตสาหกรรมถ้าไม่มีบทบาทของผู้แทนจำหน่ายเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ S1 ถึง S Infinity เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของว่า Supplier หรือผู้ผลิต ถ้าติดต่อกับผู้แปรรูป Consumer หรือ Customer หรือว่าจะเป็น Converter เนี่ยนะฮะตัว C เนี่ยก็จะเกิด transaction ที่ค่อนข้างสลับซับซ้อนใช้เวลามากแล้วก็จะไม่มีการประหยัด นะครับทั้งเรื่องของเวลาเรื่องของค่าใช้จ่าย อันนี้จะแสดงให้เห็นถึงบทบาทหน้าที่ของผู้แทนจำหน่ายและที่ผมให้คำนิยามว่าเป็น Total Solution and Service Provider ที่เป็นมากกว่าเพียงคำนิยามของผู้แทนจำหน่ายนะครับ เรา เชื่อมโยงระหว่าง S กับ C ก็คือ Supplier ผู้ผลิตแล้วก็ลูกค้าปลายทางเนี่ย ด้วยการสร้างความประหยัดต่อขนาด Economy of Scale นะครับรวบรวมออเดอร์เล็กๆน้อยๆปลีกย่อยทั้งหลายเนี่ยสั่งกับผู้ผลิตครั้งเดียวนะครับอันนี้ชัดเจนก็คือได้ความประหยัดต่อขนาด ในอีกมุมหนึ่งสิ่งที่เราจัดให้กับลูกค้านะครับก็จะเป็นเรื่องของ Economy of Scope หรือเรียกว่า one stop shopping service ก็ได้นะครับก็จะมีเรื่องของสินค้าที่หลากหลายครบวงจรนะฮะ จากมุมมองสองส่วนนี้ก็จะสร้าง value ให้กับทั้ง โรงงานผู้ผลิตแทนที่จะไปขายตรง หรือลูกค้าที่จะต้องไปซื้อตรงนะครับเพราะว่าเรื่องของเวลาเรื่องของประสิทธิภาพในการบริหารสินค้าคงคลัง เรื่องของความหลากหลายผสมผสานนะครับการประหยัดในการส่งมอบความรวดเร็วต่างๆนะครับสิ่งที่เรา จัดให้ก็คือเรื่องของโลจิสติกมีทั้งคลังสินค้ามีการแบ่งสินค้าแพ็คเล็กแพ็คใหญ่มีการ repack ใหม่นะครับ เรื่องของ inventory management นะครับจะมีการ plan สินค้าคงคลังให้เพราะว่าสินค้าที่เราสั่งเข้ามาเนี่ยมาจากทั่วโลกนะครับมาจาก แคนาดามาจากอเมริกา มาจากภูมิภาคใน ยุโรปมาจากทั้งเอเชียเกาหลีญี่ปุ่นไต้หวันสิงคโปร์มาเลเซียนะครับก็หลากหลายเพราะนั้นเรื่องของ lead time เรื่องของระยะเวลาในการส่งมอบเรื่องของการวางแผนสินค้าคงคลังนะครับก็จะอยู่ในหน้าที่ความรับผิดชอบที่เรา add value ตรงนี้เข้าไป นะครับเรื่องของ sales marketing นะครับเราก็จะมีการติดต่ออย่างใกล้ชิดกับลูกค้าและก็ผู้ผลิต เชื่อมโยงข้อมูลข่าวสารการพัฒนาของตลาดแล้วก็ข่าวสารของเรื่องของ supply demand แล้วก็จะเชื่อมโยงไปถึงการเคลื่อนไหวของราคา นะครับถ้าท่านจะสังเกตเห็นว่าน้ำมันเป็นต้นทาง ก็จะเชื่อมโยงไปถึง สินค้าหลากหลายในสายของปิโตรเคมีนะครับอันนี้เราก็จะมีข้อมูลครบนะครับแล้วเรื่องของ Technical Service บุคลากรทางด้านฝ่ายขายเรามีอยู่ปัจจุบัน 22 คนนะครับก็โดยทั่วไปทั้งหมดจบปริญญาตรีเป็นอย่างน้อย แล้วสาขาวิชาที่เกี่ยวข้องกับสินค้าในหน่วยงานที่ต้องใช้ความรู้ เรื่องของพลาสติกวิศวกรรมหรือ Engineering Plastic เนี่ยบุคลากรก็จะจบสายการศึกษามาทางปิโตรเคมีหรือ Chemical หรือวิทยาศาสตร์โดยตรงนะครับเพื่อ เป็นพื้นฐานที่สามารถไปต่อยอดในการ training กับผู้ผลิต ได้จากทุกแหล่งนะครับ แล้วนอกไปจากนั้นเนี่ย เนื่องจากธุรกิจนี้ใช้วงเงินหมุนเวียนค่อนข้างสูงนะครับจะเห็นว่ายอดขายเรา 3,000 กว่าล้านลูกค้าแต่ละรายก็มีปริมาณการใช้ที่สูงเพราะฉะนั้นความรู้เรื่องการบริหารเงินนะครับ financial solution ก็เป็นอันหนึ่งเพราะถ้าเราเห็นว่าเราจดทะเบียนเมื่อ17ปีที่แล้วด้วยทุนจดทะเบียน2ล้านบาทเนี่ย เรามีปัญหาโดยตลอดในการที่จะบริหารเงินเพราะว่าเงินทุนหมุนเวียนไม่เพียงพอกับการดำเนินธุรกิจ และจนเราสามารถเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ปรับแก้จุดอ่อนของเราจนเป็นจุดแข็ง เราก็มีข้อมูลตรงนี้ที่จะช่วยดูแลลูกค้าเรา นะครับใครพร้อมที่จะเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเราสามารถให้คำปรึกษาเป็นพี่เลี้ยงเชื่อมโยงกับตลาด นะครับแล้วก็ เชื่อมโยงกับธนาคารเพื่อให้เงินหมุนเวียนกับลูกค้าเพียงพอแล้วก็ให้คำแนะนำ แล้วเราดูงบลูกค้าด้วยเนื่องจากเราต้องปล่อยสินเชื่อ นะครับมีบางมุมที่เราควรจะแนะนำเราก็แนะนำ เพราะบางแบงค์เนี่ยจริงๆแล้วไม่สะดวกใจที่จะแนะนำลูกค้าให้เพิ่มทุนหรือว่าให้จัดสัดส่วนสินทรัพย์หรืออะไรต่างๆวงเงินกู้เนี่ย บางครั้งแบงก์ก็ไม่พูดตรงๆนะครับเราสนิทกับลูกค้าเพียงพอที่เราจะพูดตรงได้ในหลายๆประเด็นอันนี้ก็เป็นจุดเด่นของเราที่เราจะ เป็นมากกว่าแค่ มีคลังสินค้าแล้วก็รับสินค้าจากผู้ผลิตแล้วก็มาจัดจำหน่ายให้กับลูกค้านะครับ ตรงนี้ก็คือภาพแผนภูมิแสดงให้เห็นว่า เราอยู่ตรงกลางเนี่ยนะฮะทางซ้ายมือก็จะเป็นเรื่องของ upstream intermediate downstream เป็นผู้ผลิตต้นน้ำนะฮะทั้งในประเทศแล้วก็ในต่างประเทศ เราก็จะมีการเชื่อมโยง มีติดต่อสื่อสารมีการ ขายสินค้าบางชนิดให้กับผู้ผลิตต้นทางด้วยนะครับ แต่โดยหลักแล้วของเราจะไปทางขวามือไปเรื่องที่เป็น compounder เป็น end user end user ในที่นี้หมายถึงผู้